ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ NuiAcoustica นะครับมาแนะนำการเล่นเพลงสนสว่างนะครับ เพลงนี้เป็นเพลง ที่ร้องโดยน้าหมูพงเทพนะครับสมัยนั้นออยู่กับคาราวานนะครับ ชื่อเพลงว่าสนสว่างนะครับเพื่อนๆเป็นเพลงที่ ค่อนข้างจะยากนะครับ มันจะเหมือนเพลงนกละเมอนะครับจะเล่นคล้ายๆกันนะฮะ ร้องยากเล่นเร็วแล้วก็เกาเมโลดี้ตลอดทั้งเพลงนะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะเล่นให้เพื่อนๆฟังสักท่อนหนึ่งนะครับแล้วก็มาคุยกัน เพลงนี้ใช้คีย์ C นะครับผม เย็นลมพัดโชยโกกสนโบกโยกเอ็นลอเล่นเลอรม ขับเพลงร้องละงมขมขมหยอกผาไลลาเลิงลำ วีดว่าวิกังวานทานทาแททำเขตน้ำแดนไพร ริ้วริ้วใบ ใบลวงล่วงหล่นปนสาย ตีหิน ยอดรวยริน ล่องลอยล่าเลอแมลงแหวกว่ายไป เย็นเย็นลมพัดโชยโกกสนโบก โยกใบวิ่งไล่ยอกล้อ อยู่กับศูนย์เป็นคนมอสอแต่ก็ซื่อสัตย์จริงใจ วีดเว้าวอนกินนอนเพลินไป อิ่มใจ ในรักร่วงหลัง วีดเว้าหวานตำนานเพลงไทยอิ่มใจ ในรักล่วงหลัง เพลงนี้ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มันจะยากที่ว่ามันมันเล่นเร็วมากครับ มันเล่นเร็ว นะครับ แล้วก็เกาเมโลดี้ไล่ แบบไม่มีการหยุดเลยครับ high speed นะฮะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องเล่นแบบทุกวันครับ ถึงจะเล่นมันได้นะฮะ อันนี้เพลงนี้นะครับผม ฝึกเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณสามวันนะครับ นะครับ ใช้เวลาประมาณสามวัน ซึ่งมีพื้นฐานจากการเล่นเพลงนก นกละเมออยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นฐานเพลงนกละเมอก็ ก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่านั้นนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็เล่นได้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม <coughs> ว่ามัน intro ยังไง เพื่อนๆจับคอร์ด C นะครับ คอร์ด C แล้วก็ มือขวานะครับ มือขวา มือขวานี่ก็ <coughs> นิ้วชี้อยู่ที่สายสอง นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่สายที่ห้า นะครับ อ่า นี่นะครับ เพื่อนๆ ไอ้ลูกเล่นอันเนี้ยมันจะมาจากเพลงนกละเมอนะครับ เพลงนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะเกาคอร์ด C คอร์ด A minor นะครับ แล้วก็ D minor มันจะเกาสามครั้งนะครับเพื่อนๆ สามรอบ รอบที่สามเนี่ยพอลง D minor ปุ๊บ มันก็จะมา F แล้วก็ C แล้วจบด้วยด้วย จบคอร์ดสุดท้ายที่ C major เซเว่น โดยที่เปิดนิ้วชี้ขึ้นไปนะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้ นะครับจำได้นะครับ มี C A minor D minor สามรอบนะครับ สามรอบ พอรอบที่สามลง D minor ปุ๊บก็จะไป F แล้วก็ C แล้วก็เปิดนิ้วชี้ขึ้นเป็น C major เซเว่น นะครับ ก็จะเป็นอันว่า จบนะครับการ intro ทีเนี้ย <coughs> การเกาของมันเนี่ยมันไวเพื่อนๆ ซึ่งทั้งสามรอบเนี่ยที่มันเกาเนี่ยมันจะเหมือนกันครับ ยกเว้นท่อนสุดท้ายเนี่ยมันจะไปลงที่ F แล้วก็ C แล้วก็มาจบด้วยที่ C major เซเว่น อ่า ขณะที่เราเกานะมันจะมีทั้งดีดสายเดี่ยวดีดสายคู่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยคล่องเรื่องสายคู่ก็ให้เล่นสายเดี่ยวไปนะครับแล้วพอชำนาญปุ๊บก็ค่อยๆเล่นสายคู่นะครับ <coughs> ทีนี้มันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆต้องกระดกนิ้วกลางนะกระดกนิ้วกลาง เห็นไหมครับนี่คือคอร์ดสุดท้ายจะเป็น C major เซเว่น เปิดนิ้วชี้ขึ้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังดีๆนะ สามครั้งเนี่ยมันจะเหมือนกัน ยกเว้นรอบที่สามเนี่ยมันจะลงมันจาก D minor เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูใหม่นะผมจะเกาช้าๆเอานิ้วก้อยพอมันเป็น A minor นะเพื่อนๆเอานิ้วก้อยมาเล่นนะเอานิ้วก้อยมาเล่นสายที่สองช่องที่สามนะครับมันจะลงตรงนิ้วก้อยเนี่ยดีดสายที่ที่สองนะลงนิ้วก้อยแล้วก็เอานิ้วชี้มาเคลียร์สายที่หนึ่งแล้วก็มาเล่นตรงนี้ มาเล่นเบสตรงนี้ เดี๋ยวดูใหม่นะ นี่ตรงนี้ สายที่ห้านะครับ ช่องที่สามกับสอง พอลง A minor ปุ๊บ ผมคิดว่าไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ไม่ยากนะ ไม่ยาก อย่ากลัวนะครับ A minor เอ้ยจับคอร์ด C นะ เวลาที่นิ้วกลางมันทำงานเนี่ย เพื่อนๆจะดึงสายคู่ มันเป็นสองกับสี่ ถ้ามันลงรูป D minor ปุ๊บนะ มันนิ้วก้อยมันก็จะทำงานที่สายที่หนึ่งช่องที่สาม มันจะเล่นประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม พอสามจาก D minor จะเป็น F เป็น C แล้วก็เป็น C major เซเว่น นะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ นี่ จบลงแบบนี้ครับเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้ครับ ก็ผมคิดว่าเพื่อนๆ อ่า น่าจะ ฝึกกันได้นะครับผม ถ้าเล่นได้ก็ เพื่อนๆก็จะดีใจนะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ ผมคิดว่า อ่า ทุกคนอยากเล่นได้นะครับ ทุกคนอยากเล่นได้ เพลงของน้าหมูเนี่ย มันจะมีเพลงที่ทุกคนอยากจะเล่นอยู่ประมาณ ห้าหก เพลง ที่มันเด่นมากๆนะครับ โดยเฉพาะ อะคูสติกเนี่ย มันก็จะมีเพลงนกละเมอนะครับ นกละเมอ <coughs> นกละเมอสนสว่างนะครับ เพลงหยดน้ำ เพลงลิงทะโมน เพลงนกเขาไฟ เพลงจูบฟ้าฝากดิน หกเพลงเนี้ยผมคิดว่าเพื่อนๆที่เล่นกีตาร์เนี่ย แล้วก็เล่นสายแนวน้าหมูพงเทพเนี่ย น่าจะชอบมากๆเลยนะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี่ย จะจะชื่นชอบน้าหมูนะครับ น้าหมูพงเทพนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยก็เคยอยู่ที่โคราชมาก่อนนะฮะ เรียนอยู่ที่ เทคโนตะโกลายนะครับ เพื่อนๆที่เป็นพี่น้องชาวตะโกลายก็ทักทายกันมาได้ครับ <coughs> ก็ยังไงผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพลงสนสว่าง ส่วนในคลิปถัดไปก็ เดี๋ยวจะแนะนำการ โซโล่ท่อนสุดท้ายของเพลงนี้นะครับ ก็ จะว่ามันยากมันก็ไม่ยากเพื่อนๆ มันมันมันไม่ยากหรอกครับ นะฮะถ้าจับหลักมันถูก มันก็จะเกาเกาเกาคล้ายๆท่อน intro มันเนี่ยนะครับ แต่มันก็จะแตกต่างอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงจะทำคลิป แนะนำนะการโซโล่ เพลงสนสว่างท่อนสุดท้าย แต่ถ้าฟังใน <laughs> ต้นฉบับมันจะยาวครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรเพื่อนๆ มันเป็นการเกาไล่เมโลดี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับผมครับ สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี